อย
อ้าวสวัสดีเสี่ยสวัสดีครับเสี่ย
ทำไม หวัดดีหวัดดี
ครับผม
ทำไมเลิกงานแล้วเหรอ
เลิกแล้วครับเสี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมว่าจะไปธุระหน่อยฮะ
อุ้ยยังไม่5 โมงเลยมันจะ4 โมงครึ่งเอง
พอดีผมติดธุระเรื่อง ไอ้นี่หน่อย มีธุระก็เลย วันนี้หยุดเร็วหน่อย
เฮ้ยทำไมธุระเยอะจังอ่ะ โอ้ เพิ่งหยุดสงกรานต์เมื่อกี้เองนะ
แต่มีธุระจริงเสี่ยวันนี้ขอวันหนึ่งขอหยุดเร็ววันหนึ่งครับผม
เนี่ยเพิ่งมาทำงานมาแรกเองเนี่ยหยุดสงกรานต์มาตั้งกี่วันแล้วไม่พอแล้วธุระโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ โอ้ ไปเดี๋ยวเอาเงินเดือนไปไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนคนขับแล้วเนี่ยไอ้คนขับกำลังโทรมาพอดีเลยไปเอา
เสี่ยผมขอหยุดแค่วันเดียวผมไปธุระจริง
ก็เพิ่งมาจากสงกรานต์เนี่ยหยุดทำไมเร็วนักอ่ะ โอ้โหงานเสียก็เร่งอ่ะดูดิเนี่ยยังไม่เสร็จเลยคาโดคาเดอยู่
ส่ง ถ้าผมไม่ติดธุระนะผมไม่หยุดเร็วเราเสียรู้ว่าผมเนี่ยคือเป็นคนเอางานเอาการอยู่แล้วผมไม่ได้ว่าอยากหยุดหรอก เสี่ยก็รู้
เนี่ยจะเติมจะ
ผมอยู่กับเสี่ยมาตั้ง2 ปีกว่าแล้ว ผมติดธุระจริงไม่งั้นผมไม่หยุดหรอก งานก็ผมรู้ว่างานมันเยอะแต่ทีนี้เสี่ยต้องเห็นใจว่าลูกน้องมีธุระจริงถ้าไม่จำเป็นผมไม่หยุดหรอกนะถ้าไม่จำเป็นผมไม่หยุดหรอก
ก็เพิ่งหยุดสงกรานต์เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งมาทำงานได้วันเดียวธุระอีกแล้ว
ก็ใครจะไปรู้ว่าไม่มีธุระ
โอ
เสี่ยต้องเห็นใจผมตรงนี้ด้วยหยุดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบู๊ให้เลย
้ เนี่ยงานเสียนะ โอ้ยงานเสียไปโอ้โหรอตั้ง4-5 งานเนี่ย โอ้โหเร่งให้เสียหน่อยสิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบู๊ให้บู๊สักเอาสักตีหนึ่งเลยแต่วันนี้ผมขอหยุดเร็วก่อน5 โมงหยุดไปธุระหน่อย เสี่ยอย่าเพิ่งไล่ผมออกเลยผมไม่รู้จะหางานที่ไหนเนี่ย ถ้าเสี่ยไล่ผมออกเลยตายเลยลูกเมียจะกินอะไรอะเสี่ย
โอ้ ตายแล้วอย่างนี้งานเสียเอาไงดี
ก็ขอหยุดวันนึง เสี่ยอย่าเพิ่งหาคนขับไปเสียใจร้อนน่ะ
โอ้
เสี่ยจะไล่ออกอย่างเดียวเลย
เสียอะไรออกอย่างเดียวเลยเสียไม่ไหวอ่ะโอ้งานเสียเร่งอ่ะ
แต่เดี๋ยวขอเบิกตังค์10,000ก่อนนะ
ตายแล้วอะไรก็จะเบิกตังค์อีกแล้ว โอ้เห็นหน้าไม่ได้เลยบอยเนี่ย เบิกตังค์ก็ลางาน ไม่เบิกตังค์ก็ลางานไม่ลางานก็เบิกตังค์ โอ้
หมื่นเดียวเสี่ย
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ผมทำงานได้
ไป 5,000ก่อน
10
ถ้าตอนแรกว่าจะให้ทั้งหมื่นเนี่ย ทีนี้บอกว่าลางานเอาไป5,000พอ
สี่ ครับครับ
5,000พอ
ครับครับครับโอเคครับเสี่ยขอบคุณมากเสี่ยผมหยุด
โอ้ พรุ่งนี้มาแต่เช้านะตี 5เลยนะทำงาน
ได้ ครับครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวจะเอากล้องวงจรมาปิดด้วยเนี่ย
ติดที่ไหนเสี่ย
วันนี้ ไปแล้วโอ้บ๊ายบาย